สวัสดีครับผมวันนี้พามานำเสนอเป็นตัวล้อ เขากวางก็ได้ที่เขาเรียกกันว่าเขากวางเนาะ ตัวนี้เป็นสเปค9นิ้วครึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมพาดู ล้อตรงนี้จะเป็นขอบเงานะครับ ขอบเงาเงามากๆเลยแล้วก็ตัวก้านเนี่ยที่เขาเรียกเขากวางก็คือมันคล้ายๆกับเขากวางเรนเดียร์ปะ ไม่แน่ใจนะ แล้วก็เป็นสเปค6รูนะครับสีดำเงา ขอบค่อนข้างจะลึกมากนะครับผม สวยมากสวยมากเลยสวยสวยสุดๆ ก้านจะออก เขาเรียกว่าโค้งนิดๆนะครับแล้วก็สเต็ปของตัว ขอบเนี่ยจะเป็น2ชั้นนะสังเกตดูนะครับจะเป็น2ชั้นนะครับผม ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นสเปค9นิ้วครึ่งนะครับโอเคเราไปต่อกันที่สเปค10นิ้วครึ่งนะครับ มาครับเรามาต่อกันที่ตัว10นิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นล้อเขากวางที่ผมแจ้งไปแต่ล้อหลังเนี่ย ขอบจะลึกกว่าล้อหน้าที่เป็นตัว9นิ้วครึ่งนะครับสังเกต สเต็ปชั้นจะอยู่ที่2ชั้นเหมือนกันนะครับแต่ความลึกจะอยู่ที่ อันนู้นน่าจะ9นิ้วครึ่งเนี่ย จะประมาณ3นิ้ว3นิ้วกว่า ตัวนี้ก็เกือบ4นิ้วกว่านะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูในรูปกันนะผมถ่ายรูปเอาไว้ให้ดูอยู่ ตัว9นิ้วครึ่งเนี่ยจะเป็นออฟ25ส่วนตัวขอบ18นิ้ว10นิ้วครึ่งเนี่ยจะเป็นออฟ30นะครับ โอเค รถที่เป็นสเปค6รู กระบะ6รูทุกรุ่นนะครับยกเว้นนาวาร่าเนี่ยสามารถใส่ได้เลยนะครับตรงรุ่นไม่ว่าจะเป็น โอเคนะครับเอาไว้เป็นทางเลือกเผื่อใครสนใจแนวนี้ลองสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ